สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมก้านกล้วยนะครับทุกคน ซึ่งเป็นเกมที่ไม่นึกว่าจะเกิดขึ้นได้นะครับก้านกล้วยผมบอกเลยว่าก้านกล้วยเนี่ยเป็นการ์ตูนที่ดีที่สุดแบบดีที่สุดในไทยอะสำหรับผมนะส่วนตัวนะ จะไปเป้
ใช่ ดีดีดีหมดเลยมึงอ่ะก้านกล้วย
ดีจริงๆนะผมโตมากับก้านกล้วยเว้ยอันนี้คือพี่จิตลิศผมจำได้
ใช่เหรอ
โอ้โธ่
ไม่ตัวกับก้านกล้วยเหรอพี่ตัวกับก้านมะยมเนี่ย
เอาไปพี่ทางนี้ทางนี้พี่ทางนี้ทางนี้ไปพี่ลงมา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 พี่ลงมาลงมา
อ๋อเดี๋ยว
เดี๋ยวคุยกับจิตลิศก่อนทุกคนเฮ้ยแล้วกูไปจะบาแก้วกูคนเพี้ยน
เอาเกือบไปแล้ว
ไปจะบาแก้วอย่าไปก้านกล้วย ขอไปก้านกล้วยได้ไหม
อ่ะเรียบร้อยอ่ะเรียบร้อย
โอ้โอ้โหชบาแก้วคอ
อ่ะเดี๋ยวโอ้ยจะมาแค่
ชบาแก้วคอ
มาถึงก็คอนเทนต์เลย
ไม่เคยกดเร็วไป เฮ้ย
ดูดี
ก้านกล้วยตัวใหญ่ขนาดนี้เหรอวะ
ใช่มันเริ่มเลย
เมื่อกี้เราเพิ่งลงมาจากก้านกล้วยใช่ไหมมาเลยครับชบาแก้วเอ้ยพี่อันนี้อะไรอะ adventure พี่ adventure มาทางนี้ เฮ้ยอันนี้คือเราจะมาดูก้านกล้วยเหรอ
เฮ้ย ไม่รู้การกล้วยการกล้วยการกล้วยแม็กคอยจับการกล้วย
ที่เกิดก้านกล้วยปะตอนที่แบบว่าก้านกล้วยแบบว่าตัวเละแล้วก็แม่ก็แบบว่าเอาโคลนมาเนี่ยเพื่อที่ทำให้ก้านกล้วยเละอะไรวะ <laughs> ผมจำได้เอ้ยก้านกล้วยใจเย็นน้องไอ้มาลงไอ้มาลงอยู่ไหนไอ้มาลงโอเคเฮ้ย
ทำไมมันเละ มัน ไปคนไว
มาเฮ้ยนี่เลื่อนรถอะไรเพื่อนพี่ game pass ปะมี game pass ปะเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ อ๋อเปิดชิปอย่างงี้โอเค
ไหนอะ แล้วมันวิ่งทำไมวิ่งไวเนี่ยเดี๋ยวมันวิ่งเท่านี้อยู่แล้วอะ
โอเคเดี๋ยวผมเอาเป็นมุมมองอย่างนี้ละกันนะครับทุกคนนี่ไอ้มาลงอยู่นี่ไอ้มาลง
โอ้
แล้วมาลงตัวไหนตัวจริงเนี่ย เฮ้
แล้วมันเดี๋ยวอุ้ยโอ้ยเดี๋ยวเอ้า
ยพี่หลบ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 อ้าวดีเดียวตุยเหรอพี่ มาดิมาดิมาลงมาดิมาดิมาดิผมหลบได้เว้ยผมหลบได้เว้ยหลบได้เว้ยคือมันต้องให้เราไปนู่นเหรอใจเย็น
ใช่
ปากดีมิสแกน
ปากดีมิสแกน
อืม จะไม่ให้เราไปไหนนี่ โอ้ย
เฮ้ยผมตกมาข้างล่างพี่มันต้องตกมาข้างล่างพี่อุ้ยแม่ก้านกล้วยผมจำได้แม่ก้านกล้วยเฮ้ยเราเจอแม่แสงดานะครับทุกคนเป็นไงผมมาแฟนพันธุ์แท้ก้านกล้วย
โอ้ ใช่สุดๆไปเลยว่ะ
จังกำลังทุกข์ใจอยู่แล้วจิตลิศมาจากไหนนะจิตลิศเอาแล้วแม่มันอยู่ละคนเดียวละแม่เขาบอกให้เรียกก้านกล้วยอ่ะเอ้า
ทำไม
ก็ได้ก้านกล้วย
เอา
ก้านกล้วย
ไหนอะ
ฉันชื่อชบาแก้วแล้วเธอล่ะ
ข้าวกล้วย
ก้านกล้วย
จะเรียกไง เรียกไงวะ
ไม่รู้เฮ้ยพี่ขี่ได้หรอ
เฮ้ย ขี่ได้วะขี่ได้วะต้องขี่ได้วะ
เฮ้ยอย่าขี่ด้วยเฮ้ยขอขี่ได้ปะล่ะ
เฮ้ย เอามาดิมาดิมาดิ
เฮ้ยขี่ไงอ่ะ
กระโดดไงขึ้นไปแล้วมันก็ขี่ของมันเองเมื่อกี้
เอ้ยมาพี่ขึ้นมาขึ้นมา
ไปด้วยไปด้วย
เนี่ย
อ๋อนี่นี่
มาพี่มาพี่
เอ้ย
มาพี่นำไปเลยเนี่ยนำไปเลยพี่นำไปเลย
โอ้โหสภาพ
ไปพี่ เฮ้ยสวยพี่รอดรอดรอดโอเค
อุ้ย อุ้ยมันมีหนามด้วยอ่ะโอ้
เอ้าอะไรอ่ะอะไร
ไม่เมื่อกี้ช้างมันช้างมัน
พี่ต้องหลบหนามเลยนะโอเคเป้าเฮ้ยเราต้องไปทางขวาโอ้โหหนามตรงนี้ก็มีนี่ว่า
ช้างมัน ช้าง
แล้วเราจะไปยังไง
ใช่ช้างผู้หญิง
ว้า รอดแล้ว
เออสบายสบายอ่ะ
เฮ้ยนี่คือหลบแสงอุ้ยไอตาแดงด้วยว่ะผมชอบเรียกไอ้นั่นว่าไอตาแดง
งั้นไปก่อนเลยไปก่อนเลย
ไม่รู้ว่าใครเรียกว่าอะไรนะแต่ผมเรียกว่าตาแดงแต่ถ้าใครยังไม่เคยดูนะครับเด็กสมัยนี้นะครับก็ไปดูได้นะก้านกล้วยอ่ะสนุกมาก
อ้าวโด
อ้าวเจ้าช้างอ้าวช้างช้างน่อง
นโดนถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเลย
เนี่ยครับ ไปก่อนนะครับไปก่อนนะครับ
เฮ้ยใจเย็นช่วยรอด้วยรอพี่ด้วย
มาพี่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 รอไปพี่ไปไปไป
แอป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 
แล้วเลเซอร์มันอยู่ไหนวะมองไม่
เฮ้ยตรงนี้หมู่บ้านที่ก้านกล้วยมา
มันบอกว่าอะไรอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยเม็ก
หนีดีนะครับหนีหนีหนีพี่หนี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 
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
เขาบอกว่าตั้งแคมป์ไฟนะครับเพื่อบุกลุกผ่านประตูโหตั้งแคมป์ไฟเหรอ
อ๋อมันบอกว่าให้ เนี่ยเผาเผา มันให้เผาเฉย
เผาเลยพี่เผาเลยเผาเลย โอเคแต่ผมเผาตรงนี้ด้วยดีดีโดนจุดไปดีโดนจุดไปโดนจุดไป เฮ้ยพี่ต้องเผาสองฝั่งนะพี่
โอเคโอเคโอเค
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าผมมาเผาไอ้เหี้ยก็อุ้ยอะไรอ่ะ
กำลังรีบไปอยู่
ตัวไรล่ะนี่ เฮ้ยก้านกล้วยตรงแค่นี้เหรอโอ้โหเฮ้ยมืดที่นี่ที่ไหนกันนะเขาบอกให้เราหยิบคบเพลิงที่กองไฟพี่เอาคบเพลิงนี่ก่อนพี่เอาคบเพลิงนี่ก่อนเบาๆพี่เบาๆพี่อุ้ย
อุ้ยมีผีผีเพียบเลย
เฮ้ยพี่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 วิ่ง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 
ผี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  วิ่งวิ่งวิ่ง ผีเพียบเลยมาจากไหนเนี่ย
อุ้ยมีผีด้วยอันนี้ผมก็หลงลืมแล้วนะครับก้านกล้วยภาคหนึ่งนะซึ่งเป็นอะไรที่สนุกมากนะผมเดี๋ยวกลับไปดูดีกว่าวะ
เฮ้ยมันมี แล้วมันมีผีด้วยเหรอเพิ่งรู้เนี่ย
มีดิพี่ตรงแคมป์อ่ะเฮ้ยนี่ไงเราจะเจอชาบาแก้วตรงนี้ทุกคนฉันชื่อก้านกล้วยฉันชื่อชาบาแก้วแล้วเธอละชื่ออะไรตัวนี้แหละเฮ้ยระวังกล้วยนะพี่ลื่นกล้วยนะ
มันมีแต่ผี อ๋อไม่ใช่เรามีอยู่แล้วเหรอ่ะ เออพี่ไม่เล่นกล้วยหรอกคนอย่างพี่อ่ะเด้อ
เดี๋ยวเราก็โดนตานั้นจับไปผมลืมชื่อว่ะชื่อตา โอ้ยโอเคทุกคนเราน่าจะผ่านมาแล้วโอ้โหมันย่ำเรามันย่ำเรา เป็นไรก้านกล้วยเอ้ยก้านกล้วยเหมือนจะขาหักปะให้กล้วยนะครับอย่าบอกนะเราต้องไปเอากล้วยมาพี่เนี่ย
อืม ใช่เหรอ
ต้นกล้วยต้นกล้วยอยู่นี่พี่นี่ ได้ไปแล้ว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 เอาไปก้านกล้วยก็กล้วยเอ้ยนี่ไงอ๋อผมลืมหยิบกล้วยมา
อุ้ยทำไมเรียก แค่ แค่กล้วยมันทำให้ใกล้ตายได้ด้วยเนี่ย
ไม่เอารักษาไงพี่ให้กินอะไรงี้
อุ้ยเนี่ย
ผมว่าก้านกล้วยนี่น่าจะกินเยอะเกินไปละเอาจริงๆนะ
เหี้ย
เอ้ยตื่นแล้วพี่3 วันพี่
โอ้โหพี่ใส่ไปให้
โอ้โหหายแล้วขอขึ้นได้ไหมก้านกล้วยขอขึ้นหน่อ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 ยอ่ะก้านกล้วยหาย
การกล้วยพี่มาแล้ว
เอาพี่เอากล้วยไปให้ก้านกล้วยไม่ใช่พี่กินเอง
พี่หิวไง
เฮ้ย เฮ้ยชาบาแก้วเฮ้ยชาบาแก้วแล้วเจอชาบาแก้วแล้ว
เฮ้ย เกือบ เกือบได้เล่นนะ
เอ้าเฮ้ยกูโดนอะไรเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมว่าผมจะมาฝั่งนี้นั่นไงเล่นแต่น้ำไงเราโอ้โห มันจะมีผึ้งมันจะมีผึ้งไม่ใช่ผึ้งดิมันจะมีปลาอย่างนี้นะครับ ปึ๊บอย่างนี้ปึ๊บเอาปลาไปก่อนนะครับทุกคนเฮ้ย ชิวเฮ้ยอะไรอ่ะทุกคน สำรวจรอยเท้าเหรอรอยเท้าหมาป่าเปล่าวะ ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะน่าจะเป็นหมาป่าไอตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวสองตัวสองผมจำได้ผมมาดูจริงผมบอกเลยผมดูจริงเว้ยหนังเรื่องนี้โอ้ยคิดถึงว่ะนอจิตลิตเนาะเฮ้ยแต่จิตลิตโมเดลเหมือนมากอะนะอันนี้กูเล่น Roblox จริงวะเนี่ยเฮ้ยอันนี้เหรออันนี้เท้าอ๋อมันให้คุณคนทีละคนเหรอเท้าคนก็คือคนนี้ไง เฮ้ยอันนี้เอ้ยเท้าเองปะน้อง
<chuckles>
เท้าจิตลิด
<chuckles> มันมีด้วยอะไอ้ที่นี่มันตั้งเท้าด้วยอะ
อ๋อนั่นรอยเท้าข้าเองว่าสั้นน่ะ ช้างแน่นอนช้างแน่ๆไปมีสามด้วยนี่การกล้วยอันนี้การกล้วยโดนขังป่ะเขาบอกว่าให้เราให้อาหารการกล้วยพี่
มันไม่พอ
เใจกล้วยใจครับ เอา
ไหนอะ
มึนการกล้วยมึนการกล้วยมึนการกล้วยมึนพี่การกล้วยมึนการกล้วยมึน
แล้วอาหารหาจากไหนอะ
หนึ่งแล้วหนึ่งแล้วหนึ่งแล้วมาดิมาดิการกล้วยมาดิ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 นี่ไงติดบั๊กไปโอเคให้อาหารนะครับกับก้านกล้วยครบแล้วนะครับก้านกล้วยมีความสุขแล้วฮ่าฮ่าฮ่าหุย ไอตัวนี้ป้าที่แบบว่าแบบใส่ไอ ลูกมะพร้าวข้างในงวงได้อะไอตัวนี้ป้าหุยก้านกล้วยกูโตแล้วโลเฮ้ยก้านกล้วยโตแล้วอ้าวไม่ใช่ใครขี่ออกมาวะนี่ก้านกล้วยโดนล้อมอยู่นะครับตอนนี้เดี๋ยวผมเอาอันนี้ก่อนเพื่อให้อาหารก้านกล้วยนะครับด้วยผักเพื่อปลดปล่อยเขาได้จัดไปผักอันนี้เปล่าวะโอเคนี่นะครับทุกคนรับอันนี้นะนี่เราต้องเอาผักอันนี้นะครับมาให้น้องนะครับนี่เพื่อเฮล โอเคครบแล้วนะครับ3อันเรียบร้อยปล่อยแล้วก้านกล้วยเราปล่อยแล้วนะครับ
การกล้วยเดินไปไม่สนใจใครแล้วนะ
ก้านกล้วยไม่สนใจใครเลยสวัสดีครับพี่โอ้โหแม่งช้างตัวใหญ่มากเลยเว้ยเอาจริงเอ้ยชาวบาแก้วกำลังจะโดนนี่ว่าพี่แล้วต้องแบบว่าเอาไม้ไปตีมันพี่
ตีมึงใช่ไหม
ต้องชาวบาแก้วเหรอทำแฟนกูเหรอทำแฟนกูเหรอ
เออ เออเดี๋ยวนะ มึงมีแฟนเป็นช้างตอนไหนเนี่ย
เอาผมเป็นก้านกล้วย
อ๋อโอเค
เออ
เออทำไมมันไม่ตายกูวะ
ตีมันเอาดิเอาดิเอาดิ เรียบร้อยหมดครับอ้าวชาบาแก้วให้ไอ้ตรงนี้ที่ฝึกซ้อมเปล่าทุกคนถ้าจำไม่ผิดแบบว่ากระโดดข้ามน้ำอ่ะผมจำได้อยู่
เออใช่ๆๆ
เป็นช้างน้ำไปซะแล้วไปแล้วครับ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 ตอนนี้
อืม
ไปกันกล้วยเราทำได้เว้ยกันกล้วยเราทำได้เว้ยเราทำได้เว้ยอันนี้ก็เดินไปเฉยเอ้ยเฮ้ยโตแล้ว
ใช่มันเริ่มเลย
เฮ้ยท่านจำไม่ผิดอันนี้เราต้องชนเว้ยใช่ปะเฮ้ยเรามี
โอ้
skill เรามี skill เรามี skill แล้ว
เอ้ยอย่ามาอันเดียวกันดิเฮ้ย
เราทำ skill นี้นะครับปึ๊บยังไงต่อเฮ้ยพังครับอันนี้แล้วก็ Q เฮ้ยอันนี้ Q กระโดดพี่ Q กระโดด Q โดด E
ทำไม
ใช้งวงใช้งวงไปเอ้ยถ้าตรงนี้เราต้องใช้ R ป่ะเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยติดใบละเฮ้ยอันนี้แปลกๆละตุ้มนี่ใช้ Q ใช้ Q เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ โอ้โหไอเสือตัวนี้นี่ว่าผมจำได้มันมากับไอพวกนั้นไอพวกที่แบบพวกไม่ดีอ่ะพี่เป้อ่ะ
ใช่
เอ้ยครึ่งหลอดดิครึ่งหลอดไปดิครึ่งหลอดไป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 ครึ่งหลอดโอเคมันจะตุยแล้วนะครับตอนนี้มันจะตุยแล้วมันจะตุยแล้วเฮ้ยมันทำให้เรา
เออ
stun มันมี skill stun นะครับทุกคน โอเคมาดิมาดิเฮ้ยจะเอ้ยจะใจเลยเอ้ยไม่ไหวกับพี่หรอกน้องไม่ไหวกับพี่หรอก
เกือบไปแล้ว
เฮ้ยนี่คือเราจะออกจากหมู่บ้านแล้ว อุ้ยเข้าในเมืองพี่เข้าเมืองเข้าเมือง
ใช่ เฮ้ยแต่เขาทำสวยมากเลยอะหมู่บ้านอะ
สุดยอดอะโอเคทุกคนตอนนี้มันมีสองทางนะครับก็คือทางนี้กับทางนี้นะครับทุกคนทางนี้ดิพี่โอ้โหมันไปเลยลื่นว้าว
โอ้ย
ฟื้อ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 ว้า
โอ้ โหเกือบตาย
easy หุ้ยพี่ตอนนี้ก้านกล้วยเราโตแล้วตอนนี้จะไปศึก
ศึกประลองไง
ศึกประลองใช่แล้วก้านกล้วยแม่งชนะแต่ว่าก้านกล้วยแม่งตามหาแม่เว้ยเห็นแม่
ใช่ อืม
นี่นะครับทุกคนเราจะมาดูนะครับว่าก้านกล้วยจะชนะหรือเปล่านะครับอ้าวแม่งเอ้ยเราลองครับเหรอ เริ่ม
อ้าว
เราต้องคลิกนะคลิกไปแล้ว
เออ
คลิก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 แพ้
เออ
เฮ้ยเล่นไงเนี่ยอ๋อมันต้องแบบซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาขวาอย่างงี้ป่ะโอเคทุกคน
โอ้
สู้เขาเว้ยสู้เขาเว้ยมา
เดี๋ยวรู้แล้ววิธีเล่น
ปื้อมาครับมาครับมาครับ เนี่ยครับเนี่ยครับ
<coughs>
โคตรเร็วโคตรเร็วเร็วจัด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 ชนะครับชนะ มาดิน้องไม่ทันไม่ไหวกับพี่ไม่ไหวกับพี่ เฮ้ยเนี่ยแม่สวัสดีครับแม่กด skill Q ปั๊บ <laughs> ตีพ่อตีแม่ <laughs> ตีพ่อตีแม่เฮ้ยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มอย่าตีแม่ฉันแม่ฉันไอ้หนุ่ม
ดีกว่า ใจเย็น ใช่ไหม
เฮ้ย ไม่ได้ตีแม่
อะไร 30
ตีคนที่มาตีแม่กูนี่เฮ้ยแม่เลือดครึ่งหลอดแม่หนูไม่รู้ว่าหนูจะช่วยแม่ยังไงดี เฮ้ยชนะแล้ว
ตอนนี้
ชัดเจนเฮ้ยชนะ
เหมือนช้างสองตัวรุมกระทืบอยู่ตอนเนี้ยเอาจริงอะ
เย่หุยพี่ศึกไอ้ตาแดงได้พี่
ใช่เหรอไปเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ เดี๋ยวรอพี่เป้ก่อนตอนนี้นะครับทุกคนเหมือนเราเลเวล18แล้วปะเนี่ยโอ้โหมาพี่กันกล้วยกล่องตัวเว้ยในเรื่องตัวเดียวก็ชนะอุ้ยตาแดงมาแล้วเหมือนมันจะชื่องานนินนะครับไอตัวนั้นน่ะทุกคนเตะอุ้ยอะไรวะเนี่ย
อุ้ย เออ เราไปก่อนดีกว่าก่อนที่เราจะตายมันมีระเบิดยิงหลังอะ
ไปพี่ไปพี่ไปพี่ไปก่อนพี่ไปก่อนพี่ บักตาแดงนะครับแต่ทำไมตาไม่แดงวะเนี่ย
ไม่ก็ย้อมสีใหม่
โอ้โหถ้าเป็นตัวจริงนะยอมไม่สู้ด้วย บอกเลยผมไม่สู้ผมไม่สู้ถึงมันจะเป็นช้างก็ตามผมไม่สู้
<chuckles> โคตรน่ากลัวโอ้โหมีเลือดเป็นสีแดงด้วย
เฮ้ ยใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับพี่บัก มาดิ
อุ้ย skill แล้ว skill แล้ว
มาดิเฮ้ยพี่
เออ
อะไรพี่2-1เว้ย2-1 เว้ย2-1เว้ย
<chuckles> 2-1เล่นเลือดมันไม่ลดเลยนะประเด็นอะ
2-1 เว้ยเฮ้ยรถของผมรถพี่ นี่ยังครึ่งหลอดไปดิผมใช้
ใช่ของพี่ เออลดเลย
skill Q skill เดียวไว้ทุกคนคือมันแบบว่า skill ทำมาหากินผมเว้ยมันแรงสุดละ
<chuckles>
skill เนี้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมกูจะตายนี่แหละไม่ใช่มันหรอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเยอะพี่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 
คุณลม เออชนะ
พี่ ชนะเว้ยโอเคตอนนี้นะครับผมว่าอีกฮิตเดียวอีกฮิตเดียวเท่านั้น เจอกันว่าบักตาแดงได้รับตั๋วนะครับคุยตั๋วดูก้านกล้วยปะเนี่ย
ใช่ดูฟินในโรงอะ
เฮ้ยภาพเคลื่อนไหวโดยการตนานะครับอุ้ยคือเหมือนแบบว่าเป็นลิขสิทธิ์แท้เลยนะทุกคนที่แบบว่ามาทำก้านกล้วยนะครับทุกคนก็คือถ้าใครอยากเล่นก็มานะแต่ถ้าใครอยากดูหนังอ่ะมันมี2ภาคนะทุกคนแต่ผมชอบภาคแรกที่สุด
เขาไม่ อืม ใช่พี่ก็เหมือนกันอ่ะชอบภาคแรกที่สุดอ่ะ
ใช่คือมันสนุกมากเลยนะเกมไม่ใช่เกมดิเกมก็สนุกแต่ว่าในหนังก็สนุกนะครับก็อย่าลืมไปดูกันครับอุดหนุนการ์ตูนไทยนะครับเป็นการ์ตูนที่ดีที่สุดของผมเลยเรื่องนึงเลยเอาจริงๆมาดิมาดิมาดิเจอกันได้นะเจอกันได้นะมาดิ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 
ดีมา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 ดีกล้วยกล้วยปลอม
มาดิมาดิโอเคทุกคนสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับโฮงปิ๊บ